ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาครับ 6 โมง 25 นาทีนะครับก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ แวะมาอุดหนุนนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ หมึกย่าง ยำอร่อยๆนะครับปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าสั่งได้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่แล้วก็ตามสั่งก็มีนะครับเดี๋ยวเรา เดินมาดู รอบนอกนะครับนี่ครับ ข้างโค้งประปาเลิงเก่าครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับ เยอะแยะมากมายครับ อาหารตามสั่งก็มีครับรับทำข้าวกล่องด้วยนะครับพี่ชาอาหารตามสั่งนะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับ 0617427492 นะครับพี่ชาของเรานะครับอาหารอร่อยมากบอกเลยครับว่าอร่อยจริงๆส่งสถานที่ราชการด้วยนะครับนี่ ส่งศูนย์ราชการด้วยครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับเทศบาลหน่วยงานข้าราชการต่างๆไม่มีเวลาออกมานะครับโทรหาพี่แกได้เลยนะครับอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็หมึกสดย่างบูมนะครับ หลากหลายเมนูนะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ แวะมาได้นะครับ เยอะแยะมากมายครับหมึกสายหมึกกระดอง นะครับสั่งมาใหม่ตลอดนะครับ ไม้ละ10 บาทก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมแวะมานะครับ แล้วก็ มี ก้อยเสือครับ ก้อยเสือก็มีครับ บอกเลยว่าก้อยเสือน้องนี่ อร่อยมากครับลาบนี่อร่อยแล้วก็ จะเป็น ลาบกระทะร้อนก็มีนะครับพี่ๆนะครับเป็นเนื้อกระทะร้อนแล้วก็ ต้ม นะครับจุส้มตำครับแล้วก็ เนื้อในจะนิ่มมากเลยครับนะครับทุกเมนูเลยครับ ก้อยเสือนะครับอย่าลืม แวะมา อุดหนุนกันได้นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับชาวอำเภอเลิงนกทา ชาวใกล้เคียงนะครับแล้วก็ พี่ๆแม่ๆสมาชิกกลุ่มนะครับอย่าลืม แวะมานะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ยามเย็นนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งตอนนี้ฝนก็ ไม่น่าตกนะครับคิดว่านะ <laughs> ไม่น่าตก <laughs> นี่นะครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ ขอบคุณนะครับกันนะเช่นใหม่ครับ ลูกค้ามาซื้อปลาหมึก นะครับยำแล้วก็มีนะครับผมทั้งปลาหมึกทั้งยำวันนี้ก็ ออกคู่กันไปนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเบิ้งตะเกิดไหมค่ะโคตรอินดี้เลยเห็นว่าพี่น้อง ใส่กางเกงลายสก๊อตนะครับ เกือบดาวเทียมครับ ว่าเป็นผู้บ่าวเสือปุ๋ยได้ผู้สาวเสือปุ๋ย คุณดวงจันทร์ หอมว่ะ โอ้ย มันหอมแล้วมันนิ่มแล้วมันกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพี่ๆจุ่มน้ำซอสด้วยนะ ของเราจะเป็นน้ำซอสเฉพาะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านแล้วก็ พี่ๆแม่ๆท่านไหนแบบว่า ไม่อยากจะจุ่มน้ำซอสก็บอกได้เลยนะครับ เราก็จะมีแบบไม่จุ่มด้วยนะ ย่อๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายยาวๆไปเลยครับ โอเค ตังทอนร้านนี้ไม่ต้องห่วงครับแลกมา 20,000 นะครับ 20,000 กีบ <laughs> อันนี้พี่แกเป็นลูกค้าประจำนะครับ น่ารักมากเลย หอมอ่ะ เราก็จะปาดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ให้มันเข้าน้ำจิ้มมันเข้าเนื้อนะครับในเบิ้ง นี่นะครับ ใหญ่ๆ เริ่มแวะมานะครับ นี่พี่ลูกค้าประจำน่ารักมากเลยแต่ก่อนบูมก็หยุด ขาย3 วันหยุดไป3 เดือนครับ <laughs> ขาย3 วันหยุด3 เดือน ก็ขายธุระหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายนะครับพี่กันนะเช่นใหม่ครับ น่ารักมากครับ หลากหลายเมนูปลาหมึกนะครับผม นี่ ปลาหมึกอาเจนไข่ก็มีนะครับ ไข่เต็มท้องเลยครับผมปลาหมึกแม่มารครับ แล้วก็จะมีน้ำเกล็ดหิมะนะครับ วันนี้ ฝากสินค้าน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่ๆแม่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ ครับมีหลายรสชาติด้วยกันนะครับ เป็น น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ แต่มันจะไม่มีเฉพาะน้ำส้มนะพี่ๆมันมีหลายรสชาติด้วยกันครับ หลายรสชาตินะครับว่าจะเป็น มะพร้าวครับบลูเบอร์รี่ครับ มะพร้าวบลูเบอร์รี่ แล้วก็รสส้มเนี่ย3 รสมันจะอร่อยมากเลยนะครับ นี่ องุ่น อันนี้มันจะเป็นอันนี้ก่อนนะสตรอเบอรี่ นี่ แซ่บนะครับ มันจะหวานมันจะไม่หืนนะ หลายรสชาติด้วยกันนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ10 บาทนะครับ10 บาท ใครที่มาซื้อ ปลาหมึกนะครับ อยากจะทาน น้ำเย็นๆนะครับ บอกเลยว่าน้ำส้มนี่คือเหมาะกับปลาหมึกย่างมากเลย ฮะ
มะพร้าวกับส้มค่ะ
มะพร้าวกับส้มมาร้านตามสั่งนะครับ
แค่เท่าไหร่คะ
แก้วละ 10 บาทครับตอนนี้เราก็หยุด เอาแต่น้ำอย่างเดียว
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
10 บาทนะครับ
นะคะเราส้มเนาะ
กำไรบาท2 บาทเราก็เอานะครับพอได้มีเงินจ่ายคุณดวงนะคะพนักงานของเราแล้วก็ ยายซื้อขนมยายครับช่วงนี้นะครับ <laughs> อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมานี่แหละเรานะครับผมตามสั่ง
เดี๋ยวมันต้องเอาออกมาตั้งไว้
ยำ
เอาออกมาตั้งไว้อย่างละอัน
นี่พี่ๆดู
แม่นบ่เอามาตั้งไว้มันกะละลายเบิดจังซี่มันต้องแบบว่า
เมนูปลาหมึกครับ
มันมีแต่แบบ
นี่คางหมึกครับ
แม่
แมงกะพรุนนี่ก็อร่อยครับพี่ๆนะครับ
เพราะว่ามันต้องอยู่จังซี่
นี่ อันนี้จะเป็น หนวดกระดองครับ
นางแง่มึงสักวันจะขอกินทันทีเลยเพราะมันแข็ง
ไซส์จิ๋วไม้ละ20 บาท แต่ว่าพี่ๆบอกเลยว่ากรอบแล้วก็แบบตัวนี้ขายดีเวอร์ แล้วก็อีตัวใหญ่353ไม้ร้อย หมดแล้วครับ ตอนนี้กำลังสั่งมานะครับของมาส่งพรุ่งนี้ครับพี่ๆมันจะมีหนวดใหญ่353ไม้ร้อยนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันเหลือเป็นไม้20ก็อร่อยเหมือนกันสำหรับที่ใครไม่อยากจะลูกค้าท่านไหนที่ไม่ค่อยชอบเคี้ยวอะไรแบบเยอะแยะมากมายอะไรก็ เอาแนะนำเป็นหนวดเล็กเนี่ยนะครับ อร่อยครับ ไม้ละ20 บาท หมึกสายนะครับ หมึกสายมันบ่ถือกันบอกมันคือจุกคนละมองไป อันนี้จุ่ม น้ำซอสกับไม่จุ่มนะครับพี่ๆอ๋อ หมึกกระดองนะครับ จุ่มกับไม่จุ่มนะครับอย่าลืมแวะมาเยอะนะครับมาหนุนกันได้นะครับพี่ๆอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้น หมูแท้เนื้อแท้นะครับ แล้วก็ ไส้กรอกนะครับตัวนี้จะเป็น เป็นไส้กรอกติดหนังอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็น หนังกรอบอะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไข่นะครับ ไข่แท้ไม้ละ20 บาทครับ มันมีผักฟรีด้วยนะครับมีผักไว้บริการลูกค้า ตักได้ตามใจเลยนะครับเราล้างน้ำยาล้างผักอย่างดีเด้อนะครับกรอบด้วยครับผม แตงครับ แตงก็มีครับ ผักฟรีตักได้ตามใจนะครับอย่าลืมแวะมานะครับผม ข้างโค้งปะปาเลิงเก่าไม่เหงาอีกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีคนมาวะ <laughs> ตอนนี้เริ่มเหงาแล้วนะ พี่รีบมานะ <laughs> เริ่มเหงาได้3 นาทีละ <laughs> ไม่เหงาอีกต่อไปวะสัน อย่าลืมแวะมานะครับพี่ๆอยากได้แบบคืออยากตอนนี้อยากโดนลุมมากเลยอ่ะ อยากโดนลุมเหมือนช่วงตอนกลางวันอ่ะพี่ๆช่วง บ่าย 2บ่าย 3เนี่ยยำก็ คึกคักนะครับวิ่งส่ง เยอะนะครับหลายออเดอร์นะครับขอบคุณลูกค้ายำมากเลยนะครับ แล้วก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับหมึกย่างก็จะเปิด Delivery พร้อมกับเวลายำนะครับ พร้อมส่งเที่ยงเลยนะครับหมึกสดย่างนะกับยำนะครับหน้าร้านยำเปิดตั้งแต่เที่ยงแต่ว่าหน้าร้านหมึกย่างจะเปิด4โมงเย็นแต่ว่าถ้าเป็นออเดอร์ Delivery บูมจะจัดส่งช่วงเที่ยงพร้อมกับยำเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าที่โทรมาสั่งยำกับบูมเวลาบูมเอาไปส่งลูกค้าก็จะคือเหมือนกับว่าลูกค้าก็จะถามตลอดว่าเออน้องบูมแบบหมึกย่างทำไมไม่มาส่งพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาตอนกลางคืนพี่อยากจะกินตอนกลางวันอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นก็ ขาย Delivery หมึกย่างตอนเที่ยงแล้วกันส่วนหน้าร้านค่อยเปิด4โมงเย็นนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับบูมหมึกย่างยำอร่อยอร่อยนะครับร้านไม่ร้าสั่งได้ครับหลากหลายเมนูยำนะครับ วัตถุดิบสดใหม่ตลอดนะครับแล้วก็ก้อยเสือนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผมแวะมากันได้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนสินค้าบูมรวมถึงอาหารตามสั่งแล้วก็ก้อยเสือนะครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับผมอย่าลืมแวะมานะครับขอให้พี่ๆแม่ๆนะครับได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้มีความสุขความเจริญนะครับอุดหนุนร้านหมึกย่างบูมนะครับแล้วก็ร้านตามสั่งร้านก้อยเสือนะครับร้านยำบูมก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะครับขอให้ถูกรางวัลที่2นะครับรางวัลที่1เอาไว้ให้เจ้าของร้านนะครับ <laughs> อยาก นะครับก็โทรศัพท์มาสั่งได้นะครับ 0933212249 โทรมาสายเดียวแต่ว่าโทรมาสายเดียวแต่ว่า สั่งอาหารตามสั่งได้ครับโทรมาบอกบูมได้เลยนะครับว่าน้องบูม พี่สั่งยำหน่อยกับสั่งปลาหมึกย่างแล้วก็สั่งอาหารตามสั่งด้วยก็จะเป็นแบบนี้เมื่อช่วงกลางวันก็จะมีลูกค้าที่มาสั่งยำบูมโทรมาสั่งยำบูมแล้วก็ สั่งอาหารตามสั่งให้บูมเอาไปส่งด้วยแบบนี้ก็ได้ครับผม นะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับรวมถึงลาบก้อย ซอยแสนะครับสั่งกับบูมให้บูมเอาไปส่งได้เลยนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับขอบพระคุณเจ้าของบ้านเช่าที่ให้สถานที่พวกเราได้ทำมาหากินนะครับค่าเช่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับก็พอไปพอมานะครับพอมีกำลังจ่ายอยู่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าไม่มีลูกค้าพวกเราคงไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่านะครับ <laughs> อย่าลืมแวะมานะครับพอให้พ่อค้าได้มีเงินจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานนะครับสวัสดีครับ